รองพื้นนี่ดีเนาะ นอกจากทำให้หน้าเนียน ยังทำให้หน้าด้านอีกต่างหาก
อยากจะด่าอะไรก็เชิญ เราไม่สนหรอกนะ ที่พูดเนี่ยเพราะหวังดีนะ ไม่อยากให้นอนกอดทะเบียนสมรสเหมือนเมียหลวงในละคร แต่ชีวิตจริงไม่มีความสุข
เซอร์ไพรส์วันนี้ผัดไทยอีกแล้วจ้ะลูก ของคู่คนไทยกินได้ไม่มีเบื่อใช่ไหมล่ะ
ฉันอยากออกไปเห็นโลกกว้างบ้าง
น้องตาลอยแล้วแม่ แม่ต้องปลูกฝังจินตนาการให้น้องด่วน
ฮะฉันหลงลืมที่จะฟังเสียงของลูก นี่ฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีใช่ไหม
เมนูอะไรดีอ่ะ
ตัวช่วยเถอะแม่
ไม่ต้องกะเพราไก่ไข่ดาวข้าวผัดหมู
โอ๊ยแม่หนูขอโทษดู
ไม่
แม่ดูเถอะ
ไม่ ต้องถั่วเขียว ผัดถั่วงอก แกงจืดหมูสับ ไข่เจียวหมูสับ จับฉ่าย ไก่คิกคิกซอสซีฟู้ด mayo ปรุงรสแซ่บด้วยซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยทำ
เมนูอะไรแม่ มีจริงปะเนี่ย ประชดปะเนี่ย
อันเนี้ยลูก มีอีก สี่สิบ กว่าอัน เมนู signature